ทางโรงเรียนเซนต์โดมินิกก็ได้มีโอกาสจัดงานปัจฉิมให้เด็กนักเรียนม.6 นะครับก็เด็กม.6 ทั้ง 200 กว่าคนมาที่หัวหิน เพื่อนในช่วงมัธยมในโรงเรียนเซนต์โดมินิกเนี่ยน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่ เก็บความทรงจำได้มากที่สุดมากกว่าช่วงมหาลัยครับเพราะมันสนิทกันมากกว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกันตั้ง 12 ปีในโรงเรียนนะฮะรู้สึกว่ามันต้องจากกันเนี่ยผมก็คิดว่าผมยังไม่อยากจากนะยังอยากเจอเพื่อนๆอยู่ยังอยากไปนั่งเรียนในห้องเรียนอยู่ยังอยาก เตะบอลกับเพื่อนๆทุกวันตอนเที่ยงคืออยากจะเจอเพื่อนแบบนี้ตลอดไปครับไม่อยากจะทิ้งจากกันหรือว่าไม่อยากจะไม่เจอหน้ากันอีกต่อไปอะไรเงี้ย ตัวจะไม่อยู่ใกล้กันแต่ยังไงใจเราก็ยังอยู่ใกล้กันเสมอครับยังไงพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันจนวันตายอยู่ดีครับ